นี่ เห็นไก่ทอดกรอบสวยๆอย่างนี้ต้องร้านสิบบาทครับผม ผมเมนูเพิ่นปรับปรุงใหม่ครับผม เพียบเลย มีทุกเมนูเลยครับนี่ อ่านเบิ่งได้ตกใจครับ แต่เมนูเพียบ เป็นเส้นกับเพียบครับผม เป็นเตียงเลย บรรยากาศดีครับเด็กหน่อยถ้าเลิกเรียนนี่จะได้ กลับบ้านก็ได้ สิบบาทสามสิบบาทได้แต่เขียนครับผม เดี๋ยวเมนูแรก ดูลูกมือก่อนครับ <laughs> เนี่ยเมนูแรกมาแล้วครับผมโอ้ยพริกสดดีมากครับผม ส้มตำก็มีครับผมตำปลา โอ้โหชอบมากเลยครับ สาบ เปรี้ยวหวาน
อยู่อ่ะ
โอ้น่ากินมาก แบบก๋วยเตี๋ยวครับผมเปลี่ยนเป็นเมนูแบบก๋วยจั๊บ โอ้ย กะหล่ำปีหมูกรอบครับนี่น่ากินมากเลยเยิ้มๆ อืม อันนี้กะเพราไก่กรอบ เนี่ยเปรี้ยวหวานครับผมเมนูแบบแต่ก่อนเฮ็ดกินเองอยู่บ้านบ่อยมากครับผมใครเคยเบิ่งสมัยเก่าๆผมถ่ายคลิปทำเอง ทุกอย่างสิบบาทนะครับนี่เดี๋ยวก๋วยจั๊บญวนครับผมสวัสดีครับผม นะครับ ร้านสิบบาท ต้องนานๆมาทีครับผมแล้วไม่ผิดหวังครับอยากนำเสนอเมนูนี้ครับสุกี้แห้ง โอ้โหสิบบาทได้ไงครับนี่ สุดยอดมากเลย มีทั้ง ไส้กรอกเซเว่น <laughs> ปูอัด หมึกกรอบ ลูกชิ้น กะหล่ำครับผมผักบุ้ง วุ้นเส้นครับ อืมสุดยอดเลยสำนี้น่าสิมีไข่ด้วย แล้วก็ที่เด็ดของพวกสุกี้แห้งนะครับผมแบบ สมัยแต่ก่อนกินแต่น้ำจิ้มเบิดบ่กล้าขอใหม่ครับถ้วยน้อยๆอันนี้ให้เยอะเลยครับ เข้าใจวัยรุ่นเลยนะครับ โอ้ย เดือด ฝีมือผัดเส้นจะแซ่บมากขนาดไหนครับ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ พริกเผ็ดสะใจดีมากเลยน้ำจิ้ม เติมผักเข้าไป แถมน้ำเลยนู่นครับผม สุดยอด ผัดเดือดฝีมือมาก เนี่ย อยากจิ้มเมนูนี้แล้วครับผม เพราะเป็นคนมักกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเลยครับผมตอนนี้ใส่หมูกรอบพร้อม เวะเลย แซ่บมากครับผม กำฉีกออกมามันหวานพอดีเลยไฟแรงๆ หมูกรอบยังกรอบๆเลย จอยมันถึกชิ้นพริกชิ้นกระเทียมพร้อมครับ กับมากมายมหาศาล ยำปีหมูกรอบ แนะนำครับเมนูนี้ กระเทียมพริก กระหล่ำ สุดยอดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเพียวเลยครับผม งานที่หนึ่ง เมนูเห็นแบบ ว้าวที่สุดครับผมไก่ทอดแบบ ฝีมือมาก ใบกะเพราเดี๋ยวหอมมาขนาดไหนมาร้านใดต้องไปซิมใบกะเพราครับ ฝีมือมาก รสชาติออกมาแบบ นุ่มนวลพอดีเลยหอมใบกะเพรา อื้อหือ มีความสุขมาก เมนูนี่ แล้วก็เพิ่งผัดแบบพวกกะเพราเทพทุกอันนะครับผมแต่ผมติดใจแบบข้าวหมูอะกะเพราไก่ครับ พวกนี้ขัวได้หอมมากเลย อื้อหือ ปริมาณไม่ต้องห่วง ยิ้มได้สบายครับคนเดียว ไปกินสู้แน่กับ ทั้งสองจานจบเลย อื้อหือ เบ้ามาก อืม เมนูโปรดที่ต้องการ แขนขอเติมน้ำก่อน ผัดเปรี้ยวหวาน จะเบ้าขนาดไหนครับ อุ้ยอุ้ย หมูขั้นไตหยอก มีมะเขือเทศมีบักแตงมีหมูครับมีต้นหอม อื้อหือ กลับมา มันหวานลื่นๆ อื้อหือ น้ำพริกน้ำปลา พริกน้ำปลามึงเบ่งเลยครับ ผัดฝีมือมากเลย เปรี้ยวหวานบอกกับพริกน้ำปลา อื้อหือ ต้องทำงานโรงแรมมาก่อนครับบักแตงสุกพอดีเลย สุกลื่นๆ อื้อหือ มาที่เยอะไปที่นะครับ เดี๋ยวผมไปจับกันครับผมที่ อะไรก่อน ดีค่ะ กินข้าวกับอะไรคะ <laughs> สุกี้แห้งล้มแบบบวกเลยครับผมเพิ่มเลย เทสซุปก่อนครับผม อื้อหือเทียมเจียวไหมสุดยอดเลย เพราะแมนหอมเจียวครับผม แล้วก็มีไชเท้า แล้วก็มีหมูย่อหมูสับเพียบเลย สุดยอด ที่เด็ดเส้นอยู่นี่แหละครับผมเส้นอยู่ดีขึ้นแบบโอ้เป็นเส้นใหญ่มากเลยมันจะดึดๆอืม ผัดแบบจวดๆซอสพริกด้วย น้ำปลาหอมนิดหน่อย แล้วก็เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานนิดนึง เปรี้ยวหวานครับไปสดกันครับผมโอ้โหก๋วยจั๊บสิบบาท ร้านนี้อย่างเดียวเลย ตรงเส้นก๋วยจั๊บญวน โอ้ย รสชาติไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องปรุงก็แซ่บเมื่อกี้นี้ ปรุงแล้วนี้ถึกใจครับ
กินเป็นยังไง
อื้อหือ
แต่นอนแล้วบ่นี่
กรุบกรุบนึบ เต็มดีครับผม เจ๊เถาของโปรด อื้อหือ ซุปหวานหอมดีมากเลย สุดยอดมากแค่ผมไม่รู้ครับ แต่รอบนี้แบบ สดก๋วยจั๊บพี่ได้ ทุกรอบจะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับผมน้ำตกจิกกีกับมีอยู่ครบ อื้อหือ ก๋วยจั๊บแซ่บน้ำซุปต้องดีมากเลยครับผม ที่สั่งกันมาเป็นก๋วยจั๊บเป็นมะต้มเองเป็นเป็นผงๆครับมันคือซุปกระดูกนะครับดังสีนัว อื้อหือ หอมเจียวเยอะๆแล้วก็ ขาใบคือหมูยอ อืม
เพื่อนของน้องเพื่อนของน้อง
เจอหมูสับเข้าไปอีก ยิ่งว้าวมากมายมหาศาล อื้อหือ มาเหมือนสั่งหายาง หาสิบบาทแล้วครับผม กินบ่เบิดจักเที่ย เริ่มเหลือหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆ อื้อหือ
ของพี่อ้ำกินของน้องได้ไหมเอา ปลาปลามันจะเทนี่ อันอยากปลาบ่
ว่าอย่างนะครับที่หลักๆกับแม่ค้าใจดีให้เยอะอยู่แล้วนะครับผม
แล้วก็หาเมียนอากิน
หลังๆกับเราอายุเยอะขึ้นนะครับผม บ่วัยรุ่นคือเราแล้ว
ยังไม่ถึงว่า
ให้ไปออกกำลังกายครับ จะได้แบบฟิตกว่านี้ อื้อหือ แบบมาก ก๋วยจั๊บครับผม สุดยอด มีเส้นให้เลือกเยอะแยะความ ไปครับผมจะมากมายทุกเมนูไปเลยครับ กับเมนูนี่ มานั่งแล้วก็เหลียวเบิ่งเลยครับนี่มีทุกเมนูครับผม สั่งได้หมด โกดังสินค้าก็เลยตัวนี้ครับตลาดสดเลยตัวนี้